สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำปลาหมึกชุบแป้งทอดสไตล์ไต้หวัน สูตรนี้แม่ซีรับประกันว่าทำง่าย ส่วนผสมน้อย แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
มาเริ่มที่ปลาหมึกกันก่อนเลยค่ะ แม่ซีจะใช้เป็นปลาหมึกกล้วยนะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เมื่อเทียบกับมือนะ ถ้าเกิดว่าทำขายเนี่ยตัวขนาดนี้ขายไม้ละประมาณ 150 บาทอัพนะคะ หรือใครจะใช้ขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องลอกหนังออกก่อนใช้มีดกรีดเบาๆค่ะ จะเห็นมีรอยขาดใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะลอกหนังออกได้ง่ายๆเลย แบบนี้ค่ะ ลอกหนังเสร็จแล้วก็จะตัวขาวสะอาดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ผ่าตาออกไป แบบนี้นะคะ ตรงหนวดเส้นยาวๆ2เส้นเราก็ตัดให้สั้นนะคะ และตรงหัวเนี่ยมันจะมีฟันเห็นไหม เราก็บีบแล้วก็ดึงออกค่ะ จากนั้นก็ผ่าท้อง ผ่าด้านนี้นะคะ ให้ดูอันนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นด้านท้อง ใช้กรรไกรตัดเลย หรือว่าจะใช้มีดตัดก็ได้ แล้วก็ล้างนะคะ ดึงหมึกดำออกค่ะ แล้วก็ดึงกระดูกสันหลังออก ขูดเอาเมือกออกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด นี่ก็จะเป็นปลาหมึกที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าหัวหลุดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะเสียบเข้ากันอยู่ดีค่ะ ต่อไปเราก็จะบั้งนะคะ แม่ซีก็จะบั้งฝั่งละ3จุดค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ขาดจากกัน 2 แล้วก็3ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ และมาถึงขั้นตอนการเสียบไม้นะคะ แม่ซีใช้ไม้เสียบขนาด 5 คูณ 12 นิ้วค่ะ จัดการเสียบเลยจากส่วนท้ายนะคะ ทำเหมือนเย็บผ้าค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็อย่าลืมหัว เสียบทะลุหัวไปเลยค่ะ แล้วก็จับนะคะ ดึงลงมา โอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ยนะ 1 ชิ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำแป้งชุบทอดกันค่ะ ซึ่งแป้งทอดกรอบที่แม่ซีใช้ในวันนี้จะเป็นตัวนี้เลย แป้งทอดกรอบครัววังทิพย์รสสามเกลอค่ะ ใช้งานง่ายมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เพราะเขาปรุงมาให้เราแล้ว ที่สำคัญเขาจะผสมสามเกลอลงไปก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย ฉะนั้นทอดออกมาแล้วจะหอมมากๆเลยค่ะ สำหรับแป้งชุบทอดแม่ซีจะทำเป็น2ส่วนก็คือแป้งแห้งกับแป้งเปียกนะคะ มาทำแป้งเปียกกันก่อนค่ะแม่ซีจะใช้แป้งทอดกรอบตราครัววังทิพย์รสสามเกลอถุงขนาด100 กรัม 1 ถุงเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย จริงๆเขามี2ขนาดนะคะ ถุงนี้จะเป็นถุงเล็กขนาด100 กรัม แล้วก็ถุงใหญ่ขนาด 1,000 กรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไป เราจะผสมไม่ข้นมากค่ะ ไม่งั้นมันจะเหมือนปลาหมึกชุบแป้งทอดหนาๆ จะดูไม่น่าทานนะ คนให้เข้ากันค่ะ โอเค ความข้นประมาณนี้กำลังดีเลยค่ะ แม่ซีใส่น้ำเย็นจัดลงไป 500 ml นะคะ ที่สำคัญตอนนี้กลิ่นสามเกลอเนี่ยเตะจมูกมากๆเลยค่ะ และในส่วนของแป้งแห้งเราจะใช้แป้งทอดกรอบตราครัววังทิพย์รสสามเกลือเพียวๆ ไม่ผสมอะไรเลยค่ะ เทลงไปนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอดเยอะพอสมควรเลยนะคะ ให้ท่วมของทอด ของทอดที่ออกมามันจะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะ แม่ซีใช้ไฟกลางนะคะ เดี๋ยววอร์มน้ำมันให้ร้อน จากนั้นก็นำปลาหมึกลงทอดได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการเช็คน้ำมันใช้ตะเกียบไม้จุ่มลงไปค่ะ ถ้าส่วนที่จมน้ำมันขึ้นฟองฟู่เนี่ยแสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ แบบนี้คือใช้ได้ค่ะ หยิบปลาหมึกขึ้นมา1ไม้ค่ะ ชุบแป้งเปียกก่อน แม่ซีเปลี่ยนภาชนะนะคะ เพราะว่าไม้มันยาว แบบนี้มันจะจุ่มง่ายกว่าค่ะ จุ่มให้ทั่ว จากนั้นก็ไปชุบแป้งแห้งค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ แล้วก็สะบัด เวลานำไปทอดเนี่ยแป้งมันจะเป็นเกล็ดสวยค่ะ แม่ซีจะชุบแป้งรอบเดียวนะคะ ลองเทสดู แล้วก็เดี๋ยวรอบหลังเนี่ยจะชุบ2รอบ เปรียบเทียบให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ลงทอดได้เลย อย่าเพิ่งรีบกลับด้านนะคะ ให้แป้งเขาเซ็ตตัวก่อนค่ะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวก็กลับด้านได้ค่ะ แล้วก็รอให้แป้งเนี่ยเหลืองทองเลยนะคะ เนี่ยนะคะ พอแป้งเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย แสดงว่าใช้ได้แล้วนะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ เนี่ยค่ะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ส่วนปลาหมึกตัวนี้แม่ซีจะชุบ2รอบนะคะ ก็คือแป้งเปียก แป้งแห้ง แป้งเปียก แล้วก็แป้งแห้งอีกรอบนึง เดี๋ยวไปทอดกันดูค่ะว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ นี่นะคะ ให้ดู ก็สวยเหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะชุบแป้งรอบเดียวหรือว่า2รอบนะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เวลาทำขายเนี่ยแม่ซีเห็นเขาจะใส่ผงเขย่าลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ เดี๋ยวแม่ซีจะลองโรยไป1ตัว แล้วก็ชิมเปรียบเทียบกันระหว่างใส่กับไม่ใส่ค่ะ เหยาะใส่ตัวนี้แล้วกันนะคะ โรยลงไปให้ทั่ว มาลองชิมแบบที่ไม่โรยผงเขย่ากันค่ะ แป้งกรอบมาก มีความฟูเบา รสชาติก็กลมกล่อม ขนาดไม่ใส่ผงเขย่านะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ หอมสามเกลอมากๆ แม่ซีแนะนำเลย แป้งทอดกรอบครัววังทิพย์รสสามเกลอ กรอบอร่อยนานนาน ทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่ม มืออาชีพเลือกใช้ ส่วนแบบเขย่าแม่ซีก็ไม่ชิมแล้วนะคะ เพราะว่ายังไงก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ อร่อยเพิ่มขึ้นจากรสชาติของตัวผงเขย่าที่เราใส่ลงไปนั่นเองค่ะนอกจากแป้งทอดกรอบรสสามเกลอแล้วก็ยังมีรสเคนตักกี้ รสเผ็ดซีด รสไก่เกาหลี สามารถเลือกซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ร้านค้าออนไลน์ TikTok Shop ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้แป้งทอดกรอบครัววังทิพย์รสสามเกลอเขามีขนาด 500 กรัมมาวางจำหน่ายแล้วนะคะ สามารถไปเลือกซื้อได้เลยค่ะ